นะครับที่เรื่องของ PM 2.5 นะครับโดยเฉพาะปัญหานี้นะครับเกิดขึ้นเยอะๆเนี่ยถ้าไปดูเว็บไซต์ของ Air 4 ไทยกรมควบคุมมลพิษก็จะอยู่ที่ทางภาคเหนือนะครับมีค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะครับเป็นสีแดงหลายจุดทีเดียวนะครับอย่างล่าสุดนะครับทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับโดยกรมฝนหลวงและการบินเกษตรมีการเพิ่มมาตรการเข้าไปนะครับในการปฏิบัติการเชิงรุกอย่างเร่งด่วนเพื่อบรรเทาปัญหาฝุ่น PM 2.5 ในภาคเหนือรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับโดยมีการใช้วิธีที่เรียกกันว่าเทคนิคลดอุณหภูมิในชั้นบรรยากาศผกผันด้วยการโปรยน้ำและโปรยน้ำแข็งแห้งเพื่อเป็นการเจาะช่องบรรยากาศให้สามารถระบายฝุ่นละอองขึ้นไปต่อได้นะครับ โดยขั้นตอนการดำเนินการนะครับเขาบอกว่าจะมีการใช้เครื่องบินชนิด CN จำนวน1ลำและคาซ่าจำนวน1ลำนะครับขึ้นปฏิบัติการโปรยน้ำจำนวน 3,000 ลิตรเป็นรูปก้นหอยรัศมี 7 nm นะครับดำเนินการในช่วงเวลา 13:52 น.ถึง 14:07 น.และ 14:20 น.ถึง 14:52 น.โดยผลการปฏิบัติในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาครับช่วงระหว่างวันที่ 4 ถึง 10 มีนาคมหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดแพร่ได้มีการปฏิบัติการฝนหลวงและใช้เทคนิค ดัดแปรสภาพอากาศในพื้นที่ภาคเหนือบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่อุตรดิตถ์น่านพบว่าค่าฝุ่นละออง PM 2.5 ในพื้นที่ดังกล่าวก็มีแนวโน้มลดลงหลังจากปฏิบัติการด้วยนะครับ ทั้งนี้นับตั้งแต่การเปิดหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงที่จังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะครับ1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันได้มีการปฏิบัติภารกิจต่างๆไปแล้วกว่า50วันรวม143เที่ยวบินในพื้นที่15จังหวัดภาคเหนือครับโดยพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่บินปฏิบัติการทั้งสิ้นอยู่ที่16วัน20เที่ยวบินในบริเวณอำเภอเมืองสะเมิงแม่วางแม่ออนแม่แตงพร้าวเชียงดาวจอมทองฮอดดอยเต่าอมก๋อยรวมทั้งได้ใช้เฮลิคอปเตอร์ร่วมกันในการปฏิบัติการตักน้ำดับไฟป่าไปแล้วทั้งสิ้น4วัน32เที่ยวบินนะครับก็ถือว่าเป็นการเข้าไปแก้ไขปัญหานะครับในพื้นที่ภาคเหนือที่มีปัญหาเรื่องของ PM 2.5 ค่อนข้างที่จะมากนะครับ